สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพรรี่ตอบสั้นๆหลังโดนถามมีอะไรจะฝากถึงทนายอนันต์ชัยไหมเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรได้สัมภาษณ์หลังกรณีทนายอนันต์ชัย ไชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและนายประยุทธ์ประเทศเสนาทนายความมูลนิธิทนายความกองทัพธรรมได้นำหลักฐานการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กมายื่นฟ้องต่อศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อดำเนินคดีกับแพรรี่ไพรวัลย์และพวกรวมสามคนเป็นจำเลยในฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยแพรรี่กล่าวตอนหนึ่งว่ายอมรับว่าตอนแรกก็ยังงงๆว่าทนายนั้นจะฟ้องเรื่องอะไรแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นประเด็นของพระอาจารย์ของเขาและเป็นเรื่องการสูบบุหรี่โดยเป็นโพสต์ที่ให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้โดยข้อความระบุว่าสอนทำไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยทั้งที่รู้ว่ามันเป็นของเสพติดให้โทษเอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัณหาคะลูกศิษย์นี้พักเถอะค่ะไม่งั้นจะจัดชุดใหญ่ให้อีกนะคะซึ่งแพรรี่ได้กล่าวต่อว่าตอนนี้มีการเตรียมหลักทรัพย์เพื่อที่จะฟ้องกลับเช่นเดียวกันเพราะในคำฟ้องท่อนหนึ่งที่หาว่าดิฉันมีการหมิ่นประมาทและเป็นการชี้นำซึ่งถือว่าคำฟ้องแบบนี้นั้นเป็นการใส่ความตนส่วนกรณีที่แฟนคลับอีกสองคนที่ถูกฟ้องร่วมกันนั้นก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเพราะเพจนั้นมีคนติดตามตั้งสามล้านกว่าคนจึงไม่มีทางที่จะรู้จักหรือพูดคุยส่วนกรณีในอดีตที่เคยนับถือและเคารพทนายอนันต์ชัยที่เคยออกมาช่วงชี้แนะในเรื่องของกฎหมายตอนนี้ไม่มีความเคารพแล้วเพราะเอาแต่ไม่ยึดหลักแต่ไปยึดคนก็ถือว่าคนแบบนี้คาดหวังไม่ได้แล้วอะไรที่เคยเคารพกันก็ต้องมาพิจารณากันใหม่โดยช่วงท้ายผู้สื่อข่าวได้ถามว่าจะฝากอะไรถึงทนายอนันต์ชัยแพรรี่บอกสั้นๆไม่อยากเอ่ยถึงหรือฝากอะไรถึงแล้วต่อจากนี้ไม่ขอเคารพกันอีกขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ